นี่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 มาลงมติก่อน
คืออะไรเหรอ
สรุปจะทำอะไรกินตอนเย็นนะ
สเต็กสเต็ก
สเต็กกินไหมเนี่ยน้องโฟสกินเป็นไหมเนี่ย
แล้วโอ๊ยโอ๊ย
โฟส โฟส
กินเป็น
เอาเร็วๆนี่ กินไหมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
แล้วเวลานั้นก็ว่าป๊าป๊าไม่ได้เข้ากล้องกับเขา เนี่ยกินเปล่าสเต็กอะกินเป็นเปล่า
ไม่
เอาหันมานี่ก่อนมาคุยกันก่อนแหม จะได้กินไหมเนี่ย สรุป ว่า อยากกินสเต็กใช่ไหม
ใช่
ป๊าป๊าจะทำเป็นไหมเนี่ย
ก็แค่ย่างอ่ะ
ฮะ
ก็แค่ย่าง
ก็แค่ย่าง
อันนะ
เนี่ยก็แค่ย่างมันก็ต้องหมักก่อนไหมล่ะ เอา เดี๋ยวป๊าจะไปดูสูตร ใน YouTube ก็ได้วะ
สูตรเปลือกอะไรเหรอ
แต่ไม่รู้จะกินได้กินได้เนาะมันต้องกินได้สิเนาะ
ใช่
เออ
ต้องแข็ง ต้องไม่
เอาตามนั้นนะ
โอเค
ไหนอ่ะ สรุปตามนี้
โอเค
โอเครู้เรื่องเดี๋ยวตอนบ่ายเจอกัน
ยังไม่ตกแน่นอน
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย